เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันไม่จบนะคะ หลังจากมีกระแสข่าวของสองศิลปินตัวท็อปอย่างเจนนี่ Blackpink และก็ วี BTS ว่าทั้งคู่กำลังเดทกันอยู่และมีการปล่อยภาพออกมาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ล่าสุดนะคะ Big Hit Music ต้นสังกัดของ วี BTS ได้ออกมาแถลงดำเนินคดีผู้ปล่อยข่าวลือ ประเด็นที่สร้างความเสียหายให้กับ BTS รวมถึงประเด็นที่มีผู้โพสต์แพร่กระจายข่าวลือในอินเทอร์เน็ตในหลายแพลตฟอร์ม ทั้งในและนอกเกาหลีใต้ โดยปัจจุบันได้รวบรวมหลักฐานจนหาตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว และล่าสุดคดีได้ถูกส่งไปที่สำนักงานอัยการแล้วด้วย ในขณะเดียวกันนะคะ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของเจนนี่ ก็ได้ออกแถลงการว่าได้ดำเนินการแจ้งตำรวจเพื่อให้ตรวจสอบบุคคลที่เผยแพร่ ภาพถ่ายส่วนตัวของเจนนี่ และหลังจากรวบรวมข้อมูลก็ได้ดำเนินการฟ้องร้องแล้วในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ทางค่ายได้งดแสดงความคิดเห็นประเด็นดังกล่าวเพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีการสร้างข่าวลือจำนวนมาก เพื่อโจมตีศิลปินและบุกรุกความเป็นส่วนตัวที่ยากจะให้อภัย ดังนั้นทาง วาย จี จึงได้วางแผนดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มข้น โดยไม่มีการผ่อนปรนใดๆ ภาพถ่ายที่เผยแพร่ทางออนไลน์นั้นถูกเผยแพร่อย่างผิดกฎหมาย ไม่ได้คำนึงถึงความยินยอมของบุคคลในภาพ การกระทำเช่นนี้จะมีความผิดและจะได้รับโทษทางกฎหมาย และขอให้ทุกคนงดเว้นจากการส่งต่อภาพดังกล่าวอีกด้วย